สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนเปลี่ยนสีผิวนะคะ ให้เป็นสีผิวเข้ม หรือว่าจะเป็นสีผิวอ่อนตามที่เราอยากได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีผิวเข้มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเลือกชุดก่อนนะ จะเลือกเป็นชุดอะไรก็ได้นะคะ จะเอาแบบเปลี่ยนสีได้นะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ เมนูค่ะ เข้ามาแล้วก็มาที่ Sora Edit Item Edit นะคะ กดเข้ามานะคะ แล้วก็จะอยู่ที่หน้าของ Sora Edit นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะ จากนั้นนะคะ ให้เลื่อนลงมาเลยนะ เลื่อนขึ้นนั่นแหละ อ่ะ แล้วมันก็จะเจอกับคำว่า color ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกดูสีเลยนะคะ ว่าชอบสีไหน อยากได้สีไหนก็ได้เลยนะคะ สีผิวเมื่อกี้นั้นเราเอาเป็นสีเทาอ่อนๆ เข้มแบบปานกลางนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง นี่นะ มันก็จะเป็นสีผิวเข้มแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันเข้มมากๆเนี่ย ก็เอาเป็นสีนี้นะคะ มันจะคล้ายกับสีของคนนะคะ ทุกคน เอาไว้ไปทำหนังสั้นนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวยากจนนะคะ อะไรแบบนั้นเนาะ ส่วนสีผิวเข้มๆนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำเป็นสีนี้นะ สีชมพูอ่อนๆ นี่นะทุกคน มันจะเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราลองเอาเป็นสีขาวตรงนี้ดูล่ะ อ่ะมันก็จะขาวจั๊วอย่างนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย สีที่พอดีนะคะ ก็น่าจะเป็นสีนี้นะ พอดีพอดี แต่ว่ามันก็เหลืองอะเราคิดว่ามันจะพอดีแต่มันเหลืองอะ เดี๋ยวหาดูสีอื่นก่อนนะคะ มันไม่สามารถ reset ได้นะคะทุกคน ถ้ากดไปแล้วมันก็คือมันจะเป็นไปเลยนะ เดี๋ยวหาดูก่อนนะคะ สีไหนที่เหมาะ สีน้ำตาลมันก็ยังไม่โอเคนะเอ้ย อันนี้เหมือนจะได้นะ เนี่ยทุกคน สีผิวมันจะได้นะเนี่ย ไอ้นี่ทุกคนนะ อันนี้สีผิวแบบปกตินะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองใช้เป็นสีผิวนี้ดูนะ อ่ะมันก็จะขาวขึ้นนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสีผมก่อนนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีผมเป็นสีอื่นได้นะคะทุกคน ไม่ใช่ว่ามันจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะ ยังเปลี่ยนได้นะคะ ชุดเราก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนได้อยู่นะ นี่ทุกคน มันก็จะเป็นสีผิวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปเทียบดูกับตัว boyfriend ของเรานะคะ สีผิวของเรามันก็ดูออร่าจับมาก โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้มันออร่าจับมากกว่านี้นะคะ โดยการที่เราจะทำเป็นสีขาวเลยนะคะ โอเค มันขาวมาก ตาเราขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้าด้วยนะ ผมแล้วก็จะเอาเป็นสีฟ้านะคะ เราชอบสีฟ้า โอเค นี่เราขาวจริงๆเลย ออร่าแบบจับเลยนะคะ สีที่เหมาะก็น่าจะเป็นชมพูกับฟ้านะเราว่า ไม่ก็สีเหลือง อุ้ยสีเหลืองมันคล้ายๆกับเจ้าหญิงเลยถ้าเทียบดูแล้วนะคะ มันก็สว่างมากเลยเวลาจะเดินไปไหนมันดูแบบว่าฉันเป็นเจ้าหญิงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทียบกับคนปกติ อุ้ยเราขาวมาก เราเป็นผีเจ้าที่หรือเปล่าเนี่ยทำไมตัวมันขาวอย่างนี้ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นสีที่มันแบบไม่ได้ขาวอะไรขนาดนี้นะ มันขาวเกินไปนะคะ โอเคเอาสีนี้แหละ แค่นี้มันก็ขาวแล้วนะทุกคน มันก็โอเคแล้วแหละ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมาก ตัวนี้ปรับอะไรก็ไม่รู้นะ ปรับไปมั่วๆเลย